แต่งตัวให้เด็กนักเรียนนะคะ จะไปอะไรน่ะ
ไปเต้นวันภาษาไทย
ว้าว สู้ๆนะคะ ไปเต้นวันภาษาไทยนะวะ เต้นวันภาษาไทยสวยไหมคะ เย็บเองค่ะ ใช่ไหมคะเย็บให้ล่ะ
แม่
แม่เย็บให้เนาะ น้องพิมพ์นะคะ อยู่ป.อะไรน่ะ
ป.1
อยู่ป.1นะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดี
อ๋อ สวัสดีค่ะ เราก็จะมาทำอะไรน่ะ มา
แต่งหน้า
ฝนตอนนี้กำลังจะตกเนาะ ฝนตกดีเนาะ ตกปรอยๆอยู่ตรงหน้าบ้านเราเลย
แต่หนูมีลม
ใส่ข้างนอกใช่ไหม เย็บจากผ้าถุงแม่นะเนี่ย สุดยอด เอาหมุนเบิ่ง สวยไหม ล้างหน้าแล้วใช่ไหม เบิ่งของแล้วนะ ของละ สู้ค่ะ บ๊ายบาย หนูเลย เอา มานั่งโต๊ะด้วยค่ะ นั่งบนเก้าอี้สูงเลย แน่นไหมคะ แน่นไหม ยังไม่กินข้าวแน่นไหม ใช้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
เราจะใช้เข็มกลัด จะเรียกอะไรนี่ เข็มขัดใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ เรียก อุ๊ย มาสูดน้ำมูกแผลบๆ ไปล้างหน้านะคะ เอวจิ๋วๆแล้วเนี่ย
เช็ดตู
จะกินข้าวได้ไหมเนี่ย
ได้
ตัวนี้ก็ลดหย่อนได้นะ เข็มกลัด
ลดพุงอ้วน
เข็มขัด หรือว่าเรียกว่าอย่างหนึ่งก็เรียกว่า
ขัด
อะไรที่ใส่เอวเข็มขัดเนาะ นั้น มีดากมีตูดนำเต็งเลย
พู ด
<laughs> สวยแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ไปหวีผมนะคะ ไปหวีผมค่ะ ใช้ยางรัดผมเอายางสีดำๆนะคะ ยางรื่นๆ นี้ใช้ได้ไหมคะ หันมาหน่อยค่ะ จับหัวมาเลยนะคะ ใช้ได้แล้วเนาะ เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้เอาเครื่องสำอางมาด้วย มาทาครีมสักหน่อย ตัวนี้ก็กันแดดนิดๆนะคะ เด็กน้อยเอา อย่าหันหน้าหนีลงมาหน้า แล้วก็ทาโลชั่นหน่อยนะคะ จะได้ทาแป้งเข้า หลับตานะคะ นายช่างนี่ก็ทำแรงนะ อ้าปากไว้นะคะ มา แล้วก็ทาครีมด้านหน้านะคะ เอาคอขึ้นนะคะ อย่าไปเพชรคอนี่ดำปื้อๆนะคะ ขี้ เขาเรียกว่าอะไร ขี้ไข่นะคะ ขี้ไข่ก็ถูหน่อยนะคะ ยกมาใกล้ๆนะคะ ก็เอามือมาลูบเอาเองก็ได้นะ เอาเงยหน้าขึ้นลูก เอาลูบเอาเอง เอาโชว์ใบหน้าสิคะ สวยไหมคะ เท่านี้ก็ไปทาแป้งนะคะ แล้วก็ไม่ทาลิปก็ได้ เพราะเขาเป็นคนไม่ชอบทาลิปสติก ไม่ชอบแต่งหน้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ